โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเริ่มกันเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าเก้ายี่สิบเริ่มเลย ไปแล้วนะ อ๋อดำหายไปไหน ไม่มีนะทางล่างก็ไม่เปิดไฟอ่ะ เห็นไหมไม่มี หายไปไหน ใต้นี่มีไหม ไม่มีขึ้นไปข้างบนดีกว่าขึ้นไปข้างบนเนาะ กว่าเออขึ้นไปดูข้างบนเลยดีกว่า อยู่ไหนกันวะ เออยู่ไหนกันวะ ไม่มีอ่ะ ไม่มีโบโย ก็ตาพังหมดแล้วอ่ะ พวกนี้มาเล่นวันเดียวพังหมดเลย <laughs> เจอแล้วเย้น้องบิวค่ะเจอน้องบิวแล้วมาดูน้องแก้มดีกว่า อ่ะไม่มีอ่ะ
ตรงนี้ก็ไม่มีพี่แก้มนะคะ
ไม่มี
ก็ไม่
ไม่มี
ก็ไม่รู้ว่าพี่แก้มอยู่ไหน
น้องบิวกดบันทึกได้แล้วน้องบิวเจอแล้ว
โอเค
แก้มดีกว่า
น้องแก้มอยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่ตอนนั้น ตกใจมากเลย
ไปดูน้องแก้มกันดีกว่า ดูน้องแก้มกันดูน้องแก้ม ไหน เออยู่ไหนวะ อยู่ในนี้หรือเปล่าไม่มี ไม่ได้อยู่ในนี้อ้าวทำไมกล้องมาอยู่ตรงนี้ล่ะต้องอยู่แถวๆนี้แน่เลย เอหรือว่าอยู่ในครีมนี้ เปิดดูเนาะเผื่ออยู่ในนี้ อ้าวไม่มี อยู่ไหนวะ
อยู่ในนี้หรือเปล่าอ้อไม่รู้
อยู่ในไหนวะ
อยู่ในนี้หรือเปล่า
อยู่ในแก้วหรือเปล่า จ๊ะเอ๋ไม่มี มาดูแก้มดีกว่า เฮ้ยวิว่าอยู่ใต้โต๊ะ คนชอบแอบใต้โต๊ะดูกันดีกว่า อาจารย์เอ อ้าวมีจริงด้วย ก็อยู่จริงๆด้วยค่ะ เห็นไหม นี่ว่าแล้วว่าทำไมต้องอยู่กล้องเนี่ยกล้อง กล้องกล้องกล้อง นี่ โอเคค่ะก็
ตาหนู
ถือว่าหาเจอแล้วนะคะต่อไปก็เป็นตาน้องบิวค่ะ